สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้กับต้นหีบไม้งามนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือมหาเฮงค่ะ ของเมย์ก็จะเป็นสายพันธุ์ด่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นคลิปผ่านๆมาของเมย์ก็จะเห็นว่าเขาเคยออกดอกไปแล้วนะคะ กลิ่นของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับมะลิเลยค่ะ ดอกของเขาจะมีลักษณะสีขาวนะคะ วันนี้ก็จับเขามาแต่งตัวค่ะ เปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ แล้วก็จะปรุงดินใหม่ด้วย เพราะรู้สึกว่าดินเก่าเนี่ยอัดแน่นเกินไปนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะลองด้วยขุยมะพร้าวค่ะ ขุยมะพร้าวนี้ก็ต้องผ่านการล้างหรือว่าแช่น้ำมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ดินที่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปค่ะ การย้ายนะคะ เราก็จะใช้วิธีการตัดรากเขาค่ะ ตัดออกสักครึ่งกระถางเลยค่ะ ตัดตรงกลางให้รอบแบบนี้นะคะ ให้เขาขาดออกจากกันเลยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะตัดข้างๆแบบนี้ค่ะ เพื่อเอารากที่อยู่รอบๆนะคะ ที่ด้านที่ติดกับกระถางเนี่ย รอบๆกระถางเนี่ยออกมาให้หมดเลยค่ะ ต้นมหาเฮงนะคะ เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะถึกมากๆเลยค่ะ การที่เราตัดรากเขาออกแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะ เพราะว่าเขายังจะสร้างรากใหม่แล้วก็หาอาหารได้เก่งมากๆเลยค่ะ เราก็จัดตกแต่งรากนะคะว่าเขาจะเข้ากระถางของเราได้ไหมนะคะ เพราะว่ากระถางที่เอามาเนี่ยเป็นกระถางที่เล็กกว่ากระถางเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมดินให้เต็มกระถางค่ะ แล้วก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ